การเป็นขึ้นจากตายของพระเยซูคริสต์ทำให้คริสเตียนเกิดมุมมองใหม่ๆที่ดีขึ้นในเรื่องของความตาย อยากชวนพวกเรานะครับมาค้นหาเหตุผลที่ทำให้เรื่องความตายถูกทำให้เปลี่ยนไปจากการเป็นขึ้นมาจากตายของพระเยซูคริสต์ในคลิปนี้ครับ
CGNTV.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life กับผมสมเกียรติ ลิมปนาภิรักษ์ วันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ในพระธรรม1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อที่ 35 ถึง 49 ครับ
1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อ 35 ถึง 49
แต่จะมีคนถามว่า คนตายถูกทำให้เป็นขึ้นมาอย่างไร และพวกเขาจะมาด้วยร่างกายแบบไหน โอ้คนเขลา สิ่งที่ท่านหว่านนั้นถ้าไม่ตายก่อนก็จะไม่งอกขึ้นใหม่ สิ่งที่ท่านหว่านนั้นจะเป็นข้าวสาลีหรือพืชอื่นๆก็ดีท่านไม่ได้หว่านรูปร่างของต้นที่จะงอกขึ้นมานั้น แต่หว่านเมล็ดเปล่าๆพระเจ้าประทานรูปร่างแก่เมล็ดนั้นตามที่พระองค์ทรงประสงค์และประทานรูปร่างของมันเองแก่เมล็ดแต่ละชนิด เนื้อนั้นไม่เหมือนกันทั้งหมดเนื้อมนุษย์ก็อย่างหนึ่งเนื้อสัตว์ก็อย่างหนึ่งเนื้อนกก็อย่างหนึ่งเนื้อปลาก็อย่างหนึ่ง ร่างกายสำหรับสวรรค์ก็มีและร่างกายสำหรับโลกก็มีแต่ว่ารัศมีของร่างกายสำหรับสวรรค์ก็อย่างหนึ่งและรัศมีของร่างกายสำหรับโลกก็อีกอย่างหนึ่งรัศมีของดวงอาทิตย์ก็อย่างหนึ่งรัศมีของดวงจันทร์ก็อย่างหนึ่งรัศมีของดวงดาวก็อย่างหนึ่ง ที่จริงรัศมีของดาวดวงหนึ่งก็ต่างกันกับรัศมีของดาวดวงอื่นๆการเป็นขึ้นมาของคนตายก็เหมือนกันร่างกายที่ถูกหว่านลงนั้นเสื่อมสลายได้ร่างกายที่เป็นขึ้นมานั้นไม่เสื่อมสลายสิ่งที่ถูกหว่านลงนั้นไร้เกียรติสิ่งที่เป็นขึ้นมานั้นมีศักดิ์ศรีสิ่งที่ถูกหว่านลงนั้นอ่อนกำลังสิ่งที่เป็นขึ้นมานั้นมีพลังสิ่งที่ถูกหว่านลงนั้นเป็นกายเนื้อหนังสิ่งที่เป็นขึ้นมานั้นเป็นกายจิตวิญญาณถ้ามีกายเนื้อหนังกายจิตวิญญาณก็มีด้วย ดังที่เขียนไว้ว่า มนุษย์คนแรกคืออาดัมจึงเป็นผู้มีชีวิต แต่อาดัมสุดท้ายนั้นเป็นวิญญาณผู้ประทานชีวิต ร่างกายแรกนั้นไม่ใช่เป็นกายจิตวิญญาณแต่เป็นกายเนื้อหนังร่างกายต่อจากนั้นจึงเป็นกายจิตวิญญาณมนุษย์คนแรกนั้นมาจากดินและเป็นมนุษย์ดินมนุษย์คนที่สองนั้นมาจากสวรรค์ มนุษย์ดินคนนั้นเป็นอย่างไร มนุษย์ดินทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้นมนุษย์สวรรค์คนนั้นเป็นอย่างไรมนุษย์สวรรค์ทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้นและเช่นเดียวกับที่เรามีลักษณะของมนุษย์ดินเราก็มีลักษณะของมนุษย์สวรรค์
เคยมีคริสเตียนกล่าวว่าการตายของผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นเหมือนประตูของสวนสนุกที่ยิ่งเมื่อเดินใกล้เข้าไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นและยินดีที่อยากจะผ่านมันไปมากขึ้นเท่านั้นพี่น้องที่รักครับจากสถานการณ์แวดล้อมที่กำลังเกิดขึ้นกับพวกเราซึ่งทำให้หลายคนนะครับต้องการกำลังใจต้องการความหวังและเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ต่อไปแต่เราทั้งหลายนั้นต้องการความจริงที่เที่ยงแท้ที่เราเองจะยึดถือและใช้สิ่งนั้นเนี่ยนำทางชีวิตของพวกเราไปเพื่อให้เราเองนั้นไปพบความสุขตามที่เราเองต้องการในฐานะที่เราเองนั้นเป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ที่เชื่อว่าพระเยซูได้ฟื้นขึ้นมาจากตายอันเป็นความจริงที่ยืนยันและพิสูจน์ความจริงของชีวิตของพวกเราและการเป็นขึ้นมาจากตายของพระเยซูคริสต์นี้เองได้ยืนยันเกี่ยวกับประตูแห่งความตายที่ว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีและน่าตื่นเต้นและเป็นสิ่งที่กำลังดึงดูดให้หลายๆคนสงสัยใคร่รู้ในเรื่องนี้ว่ามันมีความจริงอย่างไร คำถามก็คือว่าแล้วการเป็นขึ้นมาจากตายของพระเยซูคริสต์ทำให้เราเกิดมุมมองใหม่ในเรื่องของความตายอย่างไร จากพระธรรมของพระเจ้าวันนี้นะครับในพระธรรม1โครินธ์บทที่15ข้อ35ถึง49เนี่ยได้ทำให้เราเองเกิดมุมมองใหม่ๆอย่างน้อย3อันด้วยกันอันแรกนะครับหรือสิ่งแรกทำให้เราเองนั้นมองว่าการตายนั้นเป็นเงื่อนไขของการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าในข้อ36ถึง39อะครับได้ทำให้เราเองรู้ว่าการตายนั้นเป็นเงื่อนไขที่เราเองนั้นจะเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ดีไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในข้อ38บอกว่าพระเจ้าทรงประทานรูปร่างแก่เมล็ดนั้นตามที่พระองค์ประสงค์และประทานรูปร่างของมันเองแก่เมล็ดแต่ละชนิด พี่น้องที่รักครับในร่างกายนะอาจารย์เปาโลบอกว่าร่างกายอยู่ในโลกนี้ก็เป็นร่างกายที่มีบาปนะเปลี่ยนไปสู่ร่างกายที่ปราศจากบาป นั้นพี่น้องที่รักครับวันนี้เนี่ยร่างกายของเราที่เนี่ยครับเป็นร่างกายที่เสื่อมสลายได้แต่เมื่อเราตายนะครับเราจะรับร่างกายใหม่ที่ดีกว่าที่ไม่มีวันเสื่อมสลายดังนั้นถ้าไม่ตายนะครับเหมือนเมล็ดพันธุ์นะครับที่เมื่อเราหว่านลงไปแล้วมันไม่เน่าเปื่อยผุพังมันก็คงจะไม่มีโอกาสได้งอกขึ้นเป็นต้นไม้อันขอพระเจ้าที่จะช่วยเราที่เราเองนั้นจะมีมุมมองเปลี่ยนไปให้มองว่าการตายนั้นคือโอกาสแล้วก็เป็นประตูของการที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าและอันที่สองนะครับมุมมองใหม่ที่เราจะมีต่อความตายก็คือมันเป็นเงื่อนไขของการเปลี่ยนยานพาหนะพี่น้องที่รักครับเราเคยนัดกันกับครอบครัวไหมว่าเราจะเดินทางไปเกาะสมุยสมมตินะไม่รู้ใครไปบ้างแต่ผมยังไม่เคยไปนะ แต่เราเองก็มีรถอยู่คันหนึ่งนะก็พากันจากบ้านเนี่ยขับรถไป เราคงไม่สามารถที่จะขับรถข้ามทะเลไปเกาะได้ใช่ไหมครับเราจำเป็นต้องเปลี่ยนพาหนะคือเราต้องเปลี่ยนจากรถกลายเป็นเรือความตายคือจุดเปลี่ยนนั่นเองที่เราเองนั้นจะเดินทางต่อไปฉะนั้นความตายจึงทำให้เราเองต้องเปลี่ยนร่างกายนะที่จะไปใช้บนสวรรค์มันเหมือนกับการเปลี่ยนชุดเข้างานนะครับถ้าวันนี้เนี่ยเราทำสวนเราก็จะมีชุดมอมๆใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเองจะต้องไปงานแต่งงานเราคงไม่สามารถใส่ชุดมอมนั้นเข้างานได้เพราะนั่นคือการไม่ให้เกียรติพระเจ้าและมันไม่เหมาะกับงานในข้อ40บอกว่าร่างกายสำหรับสวรรค์ก็มีร่างกายสำหรับโลกก็มีแต่ว่ารัศมีของร่างกายสำหรับสวรรค์ก็อย่างหนึ่งรัศมีของร่างกายสำหรับโลกก็อีกอย่างหนึ่งพระคัมภีร์บอกเลยครับว่าเนื้อและเลือดจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าดังนั้นสิ่งที่จะสามารถเข้าแผ่นดินของพระเจ้าได้นั้นคือวิญญาณและวิญญาณนั้นจะต้องมีร่างกายวิญญาณคำว่ารัศมีตรงนี้ครับมันหมายถึงศักดิ์ศรีมันหมายถึงคุณค่ามันหมายถึงเกียรติของร่างกายใหม่ที่เราเองจะได้รับมา ดังนั้นการตายจึงเป็นโอกาสของการเปลี่ยนชุดในการเข้าบ้านเมืองฟ้าครับแล้วก็อันที่3นะการตายได้เปลี่ยนไปในมุมมองของพวกเราเนี่ยเพราะว่าการตายมันจะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและร่างกายของเราเนี่ยให้เหมือนกับพระเยซูอย่างสมบูรณ์แบบถ้าเราดูในข้อ 42 ถึง 49 เนี่ยเราจะพบว่าพระเยซูเนี่ยมาจากเบื้องบนก็จะทำให้เราเองนั้นมีกายของเบื้องบน แล้วก็เราก็จะถูกเรียกว่าเป็นมนุษย์สวรรค์เพราะพระเยซูเป็นมนุษย์สวรรค์ถ้าเราเองไม่ตายเรายังคงอยู่ในร่างกายดินซึ่งเป็นของอาดัมนั้นพี่น้องที่รักครับการตายจึงเป็นโอกาสของการเปลี่ยนแปลงเหมือนพระเยซูคริสต์อย่าง 100% เราเองได้รับการถูกทำให้บังเกิดใหม่มีดวงจิตใหม่ที่ถูกทำให้เกิดขึ้นโดยพระเจ้าที่อยู่ในร่างกายเดิมเนี่ยครับที่เรายังคงต้องใช้อยู่ในโลกใบนี้แต่วันที่พระเยซูมานะการฟื้นขึ้นมาจากตายของเราเนี่ยเราเองจะรับร่างกายใหม่และปล่อยให้ทิ้งร่างกายเดิมเนี่ยผุพังไปอยู่กับโลก พี่น้องที่รักครับดังนั้นนี่เป็นโอกาสที่ดีหากเราไม่ตายเราคงต้องอยู่ที่นี่นะ โอเคถ้าอย่างนั้นนิยามของความตายจะเปลี่ยนไปเมื่อเราเองมีความเชื่อในการเป็นขึ้นมาจากตายของพระเยซูคริสต์ดังนั้นในฐานะของผู้เชื่อในการฟื้นขึ้นมาจากตายของพระเยซูคริสต์ เราจึงมีมุมมองใหม่ต่อการตายจากร่างกายนี้เพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขของการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเพราะว่าการตายเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงพาหนะที่จะผ่านมิติแห่งโลกวิญญาณแล้วก็การตายเป็นเงื่อนไขของการเปลี่ยนแปลงให้เหมือนกับพระเยซูคริสต์อย่างสมบูรณ์ พี่น้องที่รักครับไม่ได้กำลังมาบอกว่าให้เราเองก็รีบตายนะมันไม่ใช่นะครับเราจะตายก็ต่อเมื่อพระเจ้าให้เราตายเมื่อถึงเวลาที่พระเจ้าให้เราอยู่ในโลกนี้เรามีเวลาในโลกนี้อย่างจำกัดโดยพระเจ้าได้กำหนดเอาไว้แล้วอย่าได้ทำลายโอกาสของการที่จะรู้จักพระเจ้าในแต่ละวันและรับใช้พระเจ้าเพื่อสะสมบำเหน็จแต่อย่างน้อยสิ่งที่เราเองก็รู้ก็คือว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนการกลัวตายจะต้องหายไปกลับกลายเป็นความยินดีเพราะว่าการตายของผู้เชื่อหรือการตายของธรรมิกชนนั้นมีค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า นั้นเมื่อเราจากโลกนี้ไปเราเองเตรียมตัวตัดชุดใหม่นะเป็นชุดสวรรค์แล้วก็เราเองกำลังจะรับความเหมือนพระเยซูคริสต์เพราะนั่นคือสิ่งที่เราโหยหา ขอพระเจ้าเมตตาทั้งพี่น้องและผมให้เตรียมตัวเอาไว้เมื่อถึงเวลาหมดเวลาและถึงเวลาที่พระเจ้าเรียกเราเองนั้นจะได้เผชิญหน้ากับการออกจากร่างกายนี้ไปสู่ร่างกายใหม่ด้วยความน่าตื่นเต้นพี่น้องที่รักครับเราเองหลับและเราก็ตื่นเนาะดังนั้นเราอาจจะหลับหลายชั่วโมงหรืออาจจะหลายวันและอาจจะกลายเป็นหลายปีจนพระเยซูกลับมาเราก็จะตื่นขึ้นมาพร้อมกับชีวิตใหม่พร้อมกับร่างกายใหม่พร้อมกับการที่ได้มีศักดิ์ศรีเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าอวยพรทั้งพี่น้องและผมนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเยซูเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดรีบเร่งกลับมาเพื่อจะรับพวกเรากลับไปบ้านเมืองฟ้าเพราะว่าพระองค์เจ้าข้าร่างกายแห่งโลกใบนี้มันกำลังผุพังเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเตรียมร่างกายใหม่และเป็นร่างกายที่อยู่อย่างอมตะกับพระองค์ที่บ้าน พระองค์เจ้าข้าขอช่วยให้เรามีความมั่นใจและขอได้โปรดเมตตาช่วยพวกเราผู้เชื่อทั้งหลายด้วยความไว้วางใจและยึดมั่นว่าพระองค์เป็นผู้เดียวที่เป็นขึ้นมาจากตายและเป็นผู้แรกพระองค์จะทำให้เราเองฟื้นขึ้นมาสวมร่างกายใหม่เหมือนอย่างพระองค์ให้เราได้มีศักดิ์ศรีเหมือนอย่างพระองค์และถูกนำไปใช้ในบ้านเมืองฟ้าพระองค์เจ้าข้าขอได้โปรดช่วยพวกเราจะอารักขาชีวิตของพวกเราเอาไว้ ที่พวกเราเองนั้นจะเตรียมตัวให้พร้อมและดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อฟังเพื่อเราเองนั้นจะไม่หมดสิทธิ์สวมร่างกายใหม่นั้นเรามีความตื่นเต้นพระองค์เจ้าและมีความรู้สึกยินดีเมื่อวันที่พระองค์เองจะให้เรากลับบ้านเราขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน ครับและอย่าลืมนะครับอยากชวนพวกเราพี่น้องทุกคนนะครับให้เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับใน YouTube Channel แล้วก็ Facebook ของ CGNTV ไทยและที่สำคัญนะครับเมื่อได้มีโอกาสรับฟังแล้วเนี่ยอยากชวนพวกเราตอบสนองนะครับด้วยการเขียนความคิดเห็นแบ่งปันข้างล่างนี้นะครับเพื่อจะเป็นพระพรกับทีมงานและก็คนที่เข้ามาชมด้วยกันนะครับ